คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สิบสามนะเจ้าค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาทำการ คน นะคะ คนให้มันหน้าที่มันแตกอยู่เนี่ยค่ะ ให้มันเข้ากันนะคะ เราก็ใช้ด้ามร่มเนี่ยค่ะ ร่มเก่าๆเนี่ยค่ะ ที่ เราร่มที่มันเสียแล้วอะค่ะ เราก็ถอดเอาผ้าร่มออก ตอนนี้เราก็มากวนให้หน้ามันแตกเห็นไหมคะ มันก็จะเป็น น้ำ นะคะ น้ำชีวภาพอย่างดี เราก็จะเริ่มเอาผักผลไม้รวมที่เราปั่นได้เนี่ยค่ะ เทรวมไปเลยเจ้าค่ะ เทรวมไปในถังเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมด้วย น้ำ น้ำปัสสาวะ น้ำปัสสาวะที่เราเก็บไว้เมื่อคืนเนี่ยนะคะ การันตีนะคะ น้ำปัสสาวะถ้าคุณปิดไว้มิดชิดนะคะ ไม่เหม็นเจ้าค่ะ ยืนยันเจ้าค่ะ ถ้าคุณทานอาหาร ดีมี มีคุณค่านะคะ คุณอย่าไปทานของที่มันบูดเน่า <laughs> มันไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ หนูยืนยันเจ้าค่ะ ก็ตอนนี้เราก็จะเติม น้ำปัสสาวะ เข้าไป นะเจ้าค่ะ การที่เราใส่น้ำปัสสาวะเข้าไปเนี่ยค่ะ ข้อดีของมันก็คือว่ามันจะทำให้ปุ๋ยหมักของเราอะค่ะ ไม่แข็ง นะคะ แล้วเดี๋ยวหนูก็จะกวนต่อไปติดตามในคลิปต่อไปนะเจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ